5 วิธีในการฝึกลูกนักกีฬาให้มีการตัดสินใจที่เร็วและมีประสิทธิภาพ ดังนั้นวันนี้อะไรที่เป็นทักษะสามารถที่จะฝึกฝนได้ สามารถที่จะเรียนรู้ได้ ยิ่งเรียนยิ่งทำยิ่งเก่ง ดังนั้นวันนี้อะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจช้า เรารู้ถึงสาเหตุว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการที่เขาไม่มีประสบการณ์ เขาไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อน ก็เป็นไปได้วันนี้ 5 ในเรื่องของวิธีมีอะไรบ้าง อันแรกคุณต้องให้มีข้อจำกัดหรือทางเลือกน้อย ต้องฝึกก่อน เพราะว่าถ้ามันมี2ทางเลือกมันก็ต้องตัดสินใจอันใดอันหนึ่ง แต่ทางเลือกที่น้อยไม่ได้บอกว่าเป็นทางเลือกที่ไม่ดีนะ ต้องเป็นทางเลือกที่มีคุณภาพ และเขาก็จะฝึกในการเลือก ในการที่จะบอกว่าสิ่งนี้ดีหรือสิ่งนี้ไม่ดี ฝึกให้เขาได้เรียนรู้ คุณเป็นคนที่คอยแค่แนะนำอย่าตัดสินใจแทนเขาแล้วกัน อย่างนั้นลูกของคุณก็จะไม่กล้าตัดสินใจเหมือนเดิม อันที่2ก็คือ คุณต้องสอนเขาให้รู้จักแยกแยะ มีข้อดีข้อด้อยว่ามันมีอะไรบ้างในสิ่งที่เขาจะเลือก ให้เขาเรียนรู้ ให้เขาสืบค้น ให้เขาหาข้อมูล สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ยิ่งเขาสืบค้นหาข้อมูล นั่นคือการเรียนรู้ที่เขาจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง เมื่อเขาก้าวไปอยู่ในสังคมที่มันกว้างขึ้น ตรงนั้นน่ะเป็นเทคนิคที่คุณสะสมเขาตั้งแต่ตอนยังเด็ก และเขาก็จะเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้เมื่อเขาเติบโต เทคนิคที่3ก็คือในเรื่องของบางครั้งอ่ะแน่นอนเมื่อมันมีการตัดสินใจที่เร่งด่วน หรือเราไม่ได้คาดการณ์ ให้คุณใช้เซนส์ของตัวเองเลยค่ะ แน่นอนทุกคนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดี เรามีเวลาน้อย มีเวลาในการที่จะตัดสินใจน้อยอ่ะเราก็ต้องบอกว่าเอ้ยความรู้สึกลึกๆอ่ะที่เรารู้สึกต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราตัดสินใจเลยค่ะ และคุณไม่ต้องกลัวที่จะรู้สึกพลาดผิดหวังว่าการตัดสินใจครั้งนั้นน่ะ มันทำให้เราเฟล แต่คุณบอกว่าอ๋อคุณต้องภูมิใจว่าฉันได้ตัดสินใจด้วยตัวเองแล้ว ฉันตัดสินใจและภูมิใจกับการตัดสินใจนั้น อย่าผิดหวังคุณให้คุณได้เรียนรู้กับสิ่งนั้น เทคนิคข้อต่อไปคือเทคนิคที่4 ถ้าอยากเรียนรู้เร็วตัดสินใจเร็ว คุณต้องมีข้อจำกัด เรื่องของเวลา เมื่อเวลามาเป็นข้อจำกัดของทุกๆคน สังเกตไหมว่า อะไรที่มันมีบอกว่ามี deadline มีเวลา คุณจะรีบทำให้มันเสร็จทันที เช่นเดียวกัน ถ้ามันมีเงื่อนไขของการตัดสินใจ คุณใช้เวลามาเป็นข้อจำกัด คุณก็จะทำให้คุณตัดสินใจได้เร็ว ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นยิ่งมีเวลาน้อย คุณก็ต้องเร่งตัดสินใจ แต่การตัดสินใจนั้นต้องเป็นการตัดสินใจที่ ผ่านการที่เรียนรู้และการศึกษามาแล้ว โอเคไหม และข้อสุดท้ายสำคัญมาก บางคนว่าทำไมฉันไม่กล้าตัดสินใจ เพราะในหัวของเขา ในความคิดของเขา มีแต่เรื่องที่มันเป็นnegative หรือเป็นเรื่องลบๆ มันก็วนเวียนวกวนว่า เฮ้ย อดีตฉันเคยเจออย่างนั้น มันก็ทำให้คุณไม่กล้าตัดสินใจ หรือบางคนมองอนาคตไปไกล จนจะทำให้ไม่รู้ว่า เอ๊ะ จะต้องตัดสินใจยังไง คุณกลับมาอยู่ปัจจุบัน มอง ในเรื่องแย่ให้เป็นโอกาส มองอุปสรรคให้มันเป็นโอกาส และมองทุกอย่างให้มันเป็นความท้าทาย หรือมองให้มันเป็นเรื่องดีๆ และคุณก็จะทำให้การตัดสินใจนั้นมันเป็นไปได้ดี เพราะเรามีความเชื่อ มีความคิดที่เป็นบวก มันเป็นพลัง และคุณก็จะกล้าในการตัดสินใจครั้งนั้นอย่างแน่นอน ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดแชร์ในเพจ drvow Sports Expert และสามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกันขอบคุณค่ะ